สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ อะไรก็ไม่รู้อ่านดูข้างหลังแล้วครับ เซิร์ฟอะไรเนี่ย ลืม ผมก็จะพาเที่ยวดูเซิร์ฟนะครับ map ไม่โหลด เราก็ไปเที่ยวดูทั่วๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ซื้อของนะครับ ซื้อของ ซื้อของได้อย่างมากมาย ซื้อได้ทุกอย่าง ถ้ามีเงินนะครับ แล้วก็เดินไปชมที่ตรง ฝั่งนู้นเลยนะครับ นี้ คืออะไรครับ บาร์เหรอครับ ไม่รู้ครับอ่านไม่ออกสงสัยบาร์ครับ ใช่บาร์ไหมครับไปดูก่อนครับ ผมเพิ่งเรียนครั้งแรกนะครับผมก็เลยโปรโมทไปเลยครับ กิจกรรม ห้าร้อยคูณห้าร้อย อี พี ค่ากันสิบสองในวาร์ปนะครับ เราต้อง ดูทางขวามือด้วยนะครับ ไปดูทางขวามือก่อนครับ ทางนี้ คืออะไรครับ ไม่รู้อ่านไม่ออกครับ กดหรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับใช้กดนะครับ เป็นกฎของเซิร์ฟนะครับ ใช่ครับเป็นกฎของเซิร์ฟครับ ใครที่ดู ไม่ใช่ดู ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ ไออันนี้กดนะครับ เงียบ
มันเฮีย
ต่อต่อแล้วต่อแล้วมันต่อ เราไม่มีดาบเราไม่ต้องไป เราจะมาไปวาบเราจะพากันไปวาบอันนี้คืออะไรเราต้องไปดูก่อน
Survival มันตาย
สร้างบ้าน โอ้กระตุกเลยว่ะ
เมื่อกี้คือเห็น ใครซื้อดาบวะ
ใครรู้วิธีกลับด้วยค้างแล้ว
ไอ้ไอ้
หายแลกแล้ว หายว่ามันแลกเก่าๆวะ ใครรู้วิธีค้างเก่าบ้างช่วยบอกที ดู อู้มีแต่บานดีๆเว้ย เด้งนะปกติ กิจกรรม กิจกรรม อู้นี่คืออะไรอ่ะ มีผมอยู่ข้างล่างด้วย กิจกรรมอะไร
หมอ อีเวนต์ลัน
โอ้ใครรู้วิธีกลับบ้างช่วยบอกที่ ใส่ไปอยู่นานแน่นอน เห็นไหมอ๋ออันนี้มันจอยเออมือตื้อ
กระจกลองทุบซิมึงตกลงไปสู่มหาสมุทร
ทุบไม่ได้
อันไกลโพ้
พี่บ่าทุบไม่ได้
มาไหนอีก
ไม่ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
มันถึงมันกระตุกเลย
มีแค่สามสิบห้าคนที่เล่นในเซิร์ฟนี่ ขอกดทุกคนมาเล่นในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ เออสาวเล่นละ จบเท่านี้แหละจบ